สวัสดีครับ ร้อยหิน Stone and Bracelet นะครับ วันนี้ นำวิธีการร้อยหินด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านมาฝากทุกคนกันนะครับผม อุปกรณ์ง่ายๆนะครับผม มี บล็อกวางหินนะครับผม หรือถ้าจะเป็นการวางหินแบบทั่วไปก็ได้นะครับ เรียงลำดับตามที่เราต้องการวางไว้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือนี่ครับเป็นลวดร้อยนะครับ ลวดร้อยนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะวางเป็นสองทบด้วยกันนะครับผม แล้วก็สามนะครับผมก็คือไหมร้อยไหมยืดนะครับ ที่เรามีให้นะครับผมไหมยืดนะครับ และที่สี่ครับก็คือกรรไกรนั่นเองนะครับผม มาเริ่มวิธีการร้อยกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราต้องเตรียมด้ายก่อนครับ เราจะเตรียมด้ายทั้งหมดเนี่ยสี่ทบด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวสายร้อยตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป แล้วทบสลับไปมานะครับ ความยาวก็กะไว้ว่าประมาณรอบข้อมือเราละกันนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ เซน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร วางไว้ประมาณนี้นะครับ เผื่อไว้สำหรับการ มัดรวมกันด้วยนะครับผม โอเค ได้สี่ทบแล้วนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ อ่ะ เทคนิคแรกเลยนะครับ เทคนิคแรกเลยที่เราจะต้องดูก็คือว่า เม็ดหินไหนก็ตามนะครับ ที่เรามีความรู้สึกว่า รูเนี่ย รูร้อยเนี่ยใหญ่ที่สุดนะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างอันนี้ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนจบเนี่ยเราจะต้องซ่อนตัวปมร้อยนั่นเองนะครับ ก็เริ่มร้อยตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ อ่ะ ร้อยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะแบบมีความ
ต้องใช้แบบเทคนิครวมถึงสายตาดีๆด้วยนะครับ ร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆร้อยค่อยๆดึงนะครับ อันนี้เป็นหินชนิดเดียวกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นปีเตอร์ไซต์นะครับ เป็นหินปู่โสมเฝ้าทรัพย์สำหรับการพิทักษ์ทรัพย์นั่นเองนะครับผม เป็นหินเกรดที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม ก็จะมีความเหลือบนะครับ ความ cat eyes นะครับ สวยมากๆ ใกล้แล้วฮะ ใกล้เรียบร้อยแล้ว พอร้อยจนเสร็จนะครับ ค่อยๆดึงไปนะครับ ค่อยๆดึง
ดึงไปนะครับ เอาละครับ แล้วก็หลังจากที่ดึงไปเสร็จเรียบร้อย ใส่ร้อยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะค่อยๆไล่นะครับ ไล่ตัวเม็ดเข้ามานะครับผม ให้ ให้มีพื้นที่สำหรับการผูกนะครับผม อ่ะ โอเค แล้วก็ถึงเวลาปลดสายร้อยออกนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีหัวแล้วก็เรามีท้ายนะครับ อ่ะพยายามดึงแล้วก็ให้ความ elastic หรือว่าความยืดหยุ่นนะครับ มันเท่ากันนะครับผมแล้วก็เรียงเม็ดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือให้ผูกนะครับ ให้ผูกปมนะครับ อันนี้ก็จะผูกด้วยวิธีของผมเองนะครับ ก็จะผูกปมเน้นเป็นเงื่อนเป็นเงื่อนตายนะครับ แกะแกะออกไม่ได้นะครับ ล็อกไว้นะครับ แล้วก็สอง แล้วก็อีกสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้หลุดนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม เราจะเห็นปมตรงปมตรงนี้นะครับ ดูปมที่มีความแหลมที่สุดนะครับ เพื่อชักเข้ามาเก็บไว้ในรูร้อยนะครับ โดยการรวบตึงนะครับ รวบตรงนี้นะครับ แล้วค่อยๆใช้มือดึงเข้ามานะครับ ซ่อนนะครับ ดึง อันตรงนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ พยายามดึงให้มัน elastic สูงที่สุด แล้วก็ค่อยๆร้อยเข้ามานะครับ ค่อยๆดึงเข้ามา เนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใช้กรรไกรเนี่ยตัดที่โคนมันนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บ ให้ดึงเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ช่วยเก็บนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนดึงก็ต้องดึงดีๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือให้ค่อยๆนะครับ คลายความยืดหยุ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ร้อยง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ต้องการกำไลหินสวยๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจร้อยหิน Stone and Bracelet ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ